ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแบนแชนเรียกผู้ติดตาม อู้วันนี้ผมก็จะมามา เล่นแบบ ไม่มีสีส้ม เอ่อ หนึ่งสองสาม ไม่มีแอปเปิลสามตัว ไม่ใช่ ไม่มีสีส้มสามตัว มาดูกันว่าผมจะรอดไหม ตัวที่ตัวสีม่วงที่เอาเข้าก็จะคือ โบเตโต้ เอนเจนเทส กาก้า เดี๋ยวผมอัปเกรดโปเตโต้ให้เลเวลสองก่อนนะ ไปไปไป รับของให้เสร็จแล้วค่อยไป ใช้คลิปนี้พันแปดด้วย หมุนดน หมุนหมุนหมุน หมุนติ้วติ้วติ้วใช้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในการวนรอบวนรอบวนรอบ โอเคมาแล้ว อ๋อ มาแค่สามสิบเพชรก็ยังคุ้มแล้วครับ ไม่ดีกว่าไม่ได้ เยอะ ทำ damage ก่อนอย่างแรกเพื่อทดสอบว่าทีมดีหรือเปล่า เรียกว่าผมก็เถื่อน อ่าไงบังไม่อัญเชิญ ถ้าครั้งหน้าไม่อัญเชิญจะต่อยหน้า เรียรายเป็นหน้ากองเลย ดูการทำ damage ครั้งนี้น่าจะไม่เยอะนะ คลิปนี้กากพอตัว โอ้โห ไม่รอดเพราะแอปเปิลไม่ช่วย หน่วย สิบ ร้อยพัน หมื่นแสนหนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสิบเก้าอ้อฮะน้อยมาก รับทุกอย่างที่ขวางหน้าแล้วผมจะได้สุ่มตัวครั้งที่สองของวันนี้มีอะไรให้รับเอามาให้หมด แล้วแดรี่วันนี้ แดรี่วันนี้ไม่มีให้รับ สามพันก็คือสองร้อยส่วนลัคกี้อันนี้ก็ไม่รู้ อืม ขอแลกเปลี่ยนกับโปเตโต้เอาเลย ขอบคุณ มาอัปเกรดเดี๋ยวนี้เลย ปัง โอ้ อัปเกรดได้ครั้งเดียว เลเวลสี่ผมไม่เอาอันเชิญแล้ว เอาเห็ดแสงอาทิตย์ดีกว่า เผื่อได้แสงอาทิตย์ด้วย แล้วได้อัปเกรดด้วย อย่างดีได้รับแสงอาทิตย์สามสิบบาทไม่เป็นไรเปิดสามสิบบาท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  เข้าไปเลย คลิปนี้ผมยังไม่ได้ใช้อาร์เชอร์เลยเจอกับคนที่ชื่อว่าเกลือ เจอไก่อีกแล้ว คุณดูสิ โอ้ยเห็ด เห็ดตุ้ม ตุ้มมาตุ้มกลับไม่โกง เอามา เอาตังมา ปล้นตังจากเห็ดเรือ ผมนึกว่าไก่นั่นน่ะ จริงๆเขาก็มาเก่งอะสู้สองตัวยังไหว คุณดูดิ มาแล้วตัวที่สี่แคคทัส สวยแล้ว ระเบิดรัวตูม ที่เหลือสีม่วงเกือบหมดเลยนะ ผมปล้นตังอย่างเดียวผมไม่สนเพราะผมจะปล้น ปล้นเงินเลย มีเงินเท่าไหร่เอามา ผมจะทำให้ทีมผมแข็งแกร่งที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อทีมของผมเพื่อทีมของผมแกง แล้วก็ถ้วย สามพัน บาท อีกด้วย ผมไม่อัปเกรดตัวบนสุด ดูดิมันน่าสงสารมาก เป่งแป้งเป่งแป้ง เพิ่มไปสามสิบหก กลายเป็น ห้าสิบเลย รับเพชรมามีอะไรให้รับก็รับมา พี วี พี กันต่อ ต่อไปร่วมมือเด้ ครั้งนี้สู้สองตัว พอ เอาพระอาทิตย์มามีเท่าไหร่เอามาให้หมด มีเท่าไหร่เอามาให้หมด มีเท่าไหร่เอามาให้หมด ต่อไป เหมือนคนเดิมเลย เฮ้ย เอาจริงเด้ มาแล้วดาวเต็ม สวยแล้ว เอ้โย เอาตังมา โปเตโต้ก็อัพไป โอ้ยห้าสิบบาท แคคทัชตัวที่สี่เฮ้ยก๊อปทีเมื่อกี้นี่นะ ต้องไปหารอบ้างและแบบนี้ โย่ โย่ จะสามพันถ้วยแล้ว วู้ฮู้ เมียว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  อืมอืม กี่อันก็เอามาครึ่งชั่วโมงผมไม่เอาแล้ว เอาอันที่มันแป๊บเดียวสี่สิบสามนาทีไม่เอา เอาแป๊บเดียว หนึ่งนาทีนี่แหละเยี่ยมเลย แปดโมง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  ไม่ใช่ตอนนี้สองทุ่ม ร่วมมือตามสัญญา ว้าว ว้าว โอเค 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 เอาตังมา โปเตโต้ เอาลืมอัปเก็บโอ้ ครั้งที่สองตัวครับ เขาแบกไปมือปืนมูฮา ไอ้เดี๋ยวแตงโมไปช่วย เอาแตงโมไปช่วยเอาแตงโมมาช่วยแล้ว แตงโมสองลูกให้บอสตัวที่สองกิน โลตัส รักษารักษา โคตรรักษา แตงโมปล่อยของพร้อมกันน่ะ โคตรเยี่ยมอ่ะอย่างพร้อมเพรียง บอสด้วยสาตายช้ามาก ปกติตายไวไว เพราะตอนนี้ผม จี บี อี กับคนที่เก่งแต่ว่าเขาเอาตัวไก่ๆมาเข้าทีมเพราะมีแต่ตัวสีเขียว กับตัวสีม่วงคุณดูดิ มีแต่กากาก เฮ้ย ตายตายตาย เออ เออเออ เอาปากกากาเขาอัพตอนไหนครับนั่น โอ้โหเขาดาวม่วงแล้ว โอ้ my god ปากกากาอย่าเฝ้าเก่งเกินไปกุกค่อย โอ้โห โจมตีที่เดียวกันด้วย อย่างสามัคคีอ่ะบักกาก้าผมชอบ ทีมผมก็ไม่ได้สิ้นเชิงกันเท่าไหร่นะ ดูดิไม่มีอะไรต่างกันเลย ตัวดูตัวที่เขาเอามาแต่ละตัว แทบเชื่อถือไม่ได้ เพราะผมเชื่อไม่ลง จริงๆ เอามา ชิงชงช่างชิงชงชงเสียวรอ Outside, I'm in I'm a singer. ไม่รู้ร้องเพลงอะไร ไม่เป็นภาษาด้วย อืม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  ว้าว เร็วเข้า ตังช้ามากตอนนี้ เออเกิดเรื่องดราม่าเกิดขึ้นระหว่างคลิป ตอนนี้มีอะไรต่างกันแบบสิ้นเชิงอย่างนั้น แครอทดาวเต็มแต่โปเตโต้ผมดาวยังไม่เต็ม เรียกว่าไล่ลงไป นี่หอมอ่ะ พูดภาษาจีนหน่อยนะ ได้ไหม อืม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  อืมอืม อืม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  อืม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  อืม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  ปากกากาก็ดาวเต็มไปแล้ว การ จี วี อี ครั้งนี้ไปช้ามากครับทุกคน คุณคิดว่าบอสตัวที่สิบมีมีผัวหรือยัง ผมว่าน่าจะมีแล้วนะ นั่นแน่ ไม่ส่งซิกเลยนะ โธ่ เสียงอะไร ดีหมดเกือบตก โอเค ช้ามากเลยตอนนี้ ผมออกได้ไหม เมื่อไหร่ผมจะตายเนี่ยผมจะได้ไปเล่นอย่างอื่น ต่อไปผมจะไปเล่น จี วี อี แล้วผมติดอยู่ในนี้ โอ้โห ต่างกันแบบสิ้นเชิงเลย damage พันแปดแล้วนี่นาถึงเวลาสุ่มแล้ว แน่แน่แน่ขอตัวใหม่ได้ไหม please food please จาก Blox Fruits อืมโอ้โอ้ Oh my god Oh my god Oh my god ไม่นินจา เฮ้ย เอ้ยโย วู้ มาเลยนินจา ยำยำยำ
พี่โดนมาใช่ไหมเนี่ย
โอ้เอาเข้าทีไปเถอะ ตัวเก่ง ตัวเก่งตัวตึง
ไม่ทำ
อ่ะหมดเวลาของคลิปนี้ละ Goodbye.